โอเคโอเคเรียกกูให้สองแสนกูลาได้ไหม
ไม่ได้
ห้าแสนนะห้าแสนลาถึงเที่ยงคืน
โอ้ยมันจะเกินไปเดี๋ยวแก๊งรวย
ห้าแสน
ติดงอมเงียบนะมึงเนี่ย
ติเดี๋ยวกูหาคนมาสลับสล็อตได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ให้มันดึงจากบัญชีเลยได้ไหม
โอ้ทั้งนั้นทั้งนั้นหมด
หมดนะ
ทั้งนั้นหมดหมดหมดไม่รู้ตัวเลยนะ
ให้มันมีระบบพร้อมนะนะไม่ต้องพร้อมเพย์นะพร้อมนะ
คือคือถ้าอย่างนั้นเราหมดหมดตัวแน่เพราะเราไม่รู้ว่า
ออินคือหมดตู้อ่ะ
ใช่ใช่
โหดจัด
อย่ามีนะอย่างนั้นอย่ามี
ใครจะสู้วะ
เด๋อ
ครับบอส
เด๋อ
อะไร
รอบนี้ไปช่วยนะคนไม่พอ
เออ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 ส่งส่งจีมาถ้าได้ยินส่งจีปั๊บไปเลย
ไม่ใช่ส่งจีไปช่วยหาเนี่ย
เอ้ากี่กี่อีกกี่นาที
แปดนาทีแปดนาที
โอเคโอเคเรียกกูให้สองแสนกูลาได้ไหม
ไม่ได้
ห้าแสนนะห้าแสนลาถึงเที่ยงคืน
โอ้ยมันจะเกินไปเดี๋ยวแก๊งรวย
ห้าแสน
ติดติดงอมเงียบนะมึงเนี่ย
ติเดี๋ยวกูหาคนมาสลับสล็อตได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยใจว่ะ
เดินบอกว่าเดินบอกว่าเดี๋ยวเหรียญเหลือตีเองหมดสัตว์เดินเข้ามาเฉยเลยเฮ้ยฮะ
เลขเจ็ดหมื่นมาอีกแล้วเลขเจ็ดหมื่น
เฮียใครได้เจ็ดหมื่นเนี่ย
เช็ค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 
ไม่เอาเว้ยโอ้โหเจ็ดหมื่นหรอ
เช็คแพงจังอ่ะ
เอาอีกแล้ว
คุณใจร้ายมากเลยอ่ะ
เฮ้ยคนดูเยอะคนดูเยอะคนดูไพ่เยอะว่ะอ่ะดูมันแพงหน่อยอ่ะมัน
เอ็ดแมมเอ็ดคิงวะเนี่ยโอ้โหมีคนลงด้วย
เฮ้ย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 
ไม่ได้แย่ไปได้เว้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยปะโกะมีมีโครงการเงินติดล้อป่ะเดี๋ยวกูจะดูด้วย
ผู้ชมที่ดีเลยเกมนี้คือ
แล้ววันต่อไปไม่ต้องถามหากูอยู่โต๊ะนะกูไปฟาร์มหาเงินอยู่
พรุ่งนี้น่าจะคนเหงาอ่ะพรุ่งนี้คนน่าจะน้อยอ่ะ
รอดูเลย
เดี๋ยวอยากดู flop
ดู turn สองเลยเนี่ยโอ้โห
เออเนี่ยคุณเอ้ยทำไมมันง่ายแล้วมันเห็นได้ไงว่าคุณล็อกมา
เดี๋ยวอยากดู flop ว่ะ เดี๋ยวขอดู flop แล้วกันไม่ได้
เช็คมาเลยเออ
เดี๋ยวมันเปิดสคริปต์ครับ
อ๋อ
ตอนนี้มันเห็นไพ่ของทุกคน
อะไรนี่อันนี้สามใบแรกมันออกเป็นสามแสนแปดตลอดพอดอ่ะเวอร์
เชโด
โอ้โห
โอ้โห
ลิบลับ
ไม่มีดอกอันนี้เลยไม่มีข้าวหลามเลยสักใบดูดิไม่มีข้าวหลามสักใบ
มาว่ะ
ไอ้ตู้ไปไก่ตัวละสี่แสนไป
มาว่ะ
ถ้าไม่ไปสุดถ้ามีบวกก็ได้ไม่ไปต่อไม่ไหวนี่กูไก่อยากรักไก่อยากแล้วค่อยมาตบทีหลัง ออกไปเรื่อยๆใจเย็นก่อน
ปะโกะกูเอเชื่อกูดิ
เอ้ยแล้วคุณเด๋อไม่หมอบหรอไอ้คุณเด๋อเอ้ย
aggressive ไปแล้วแล้วก็ aggressive ต่อดีวะ
เอ้ยคนนี้เขาไม่มีเงินเอ้ยคนนี้ไพ่ไม่ดีเขาไม่เอานะคนเนี้ย
เขา
เนี่ยคนนี้ไม้สี่หมื่นดูจากสถานการณ์แล้ว
เจ็ดรออะไรล่ะ
แชร์อยากดูใบไพ่ที่สี่อะครับอยากดู
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ราคา ราคาดู
นี่ไงออินไปดิไปเลยครับผมไม่เอานะ
เจ็ดโดเอาว่าเอาว่าเดือด
แต่คุณล็อกเห็นไพ่ผมปะไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
ทำไมผมเห็นไพ่คุณล็อกวะมาทำไง
ไอ้เหี้ยโชว์เท่ๆอ่ะ
ไอ้เชี่ยพอดเอาไปดิโกโก้รออะไรไพ่ดีไปเลยไพ่ผมสวยมาก
ไปดิเออไปดิ
ไพ่มีคิงมีเอ็นไป
เออเออ
ไอ้ก็ได้กันรวย
เฮ้ยหัวหน้าหัวหน้า
หัวหน้าไปด้วยเหรอ
ไม่ไป
มันว่าเข้ามาได้มันว่า
เช็คก็ได้เช็คให้เขาเช็คให้เขา bet มาเช็คให้เขา bet มาเราค่อยคอตาม
เฮ้ยเลสไปเลสไป
ถ้าถ้ามาขนาดนี้คือหมอบไม่ได้แล้วนะหกแสนนะ
ไอ้เหี้ยนี่ใส่
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เลย
สองหมื่นนะหยอดหยอดให้ตื่นเต้นไม่เกทับหน่อยแล้วห้าหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
ไอคนบิ้วกับบิ้วเก่งจังเลย
ไม่ใช่ทั้งผมไงผมบิ้วหมด
ไอคนบิ้วกับบิ้วเก่งจังเลย
ไอ้ฝัดเหรอวะ
รอดูเลยอ่ะรอดูเลยอ่ะ
ตอนตอน
กินแล้วตอนเนี้ย
ตอนสามสิบแปดเหรอ
แสนเนี่ยรอดูกันเลย
ไปไปสวย
เดี๋ยวเบิ้งพัทยาบางหน้าให้เรา
นี่คนมีเงิน
เปิดกินข้าวกับผู้สาวแป๊บนึงมานะ
พี่เนี้ยพี่เนี้ยพี่เนี้ย
ได้ได้อะไร
พี่เนี้ย
อะไร
พี่เนี้ยพอร์ตนี้
บางหน้าให้
พอร์ตนี้หกแสนหกกับพี่
เฮ้ยใครได้
เจสองคู่
พี่น้องหนูเล่นไม่ได้
ส่งให้เพื่อนในโซนตัวเอง
รอรอ
ตอนก็ส่งให้พี่ฝน
เล่นไม่ได้คือ
เพียงพอร์ตนี้แหละนะหกแสนหก
หนูกด enter ไม่ได้
เลโอส่งให้สก็อต
ทำไม
แล้วพี่เล่นเนี่ยรวยก็รวย
แบงก็ส่งให้เด๋อ
เขาจะไม่ให้เราเล่นหรือเปล่า
ไม่ได้ดีกว่าเด๋อมันไม่งัดให้เด๋อ
ยังยัง
เมื่อกี้ใครได้ครับเนี่ย
เรา
ไอ้แบงค์ไง
เรา
พี่ห้าพีครับ
ไอ้แบงค์ได้ฟลัดอะฟลัดฟลัด
เงียบเลยมาเงียบกินเรียบ
สวยๆอย่างเดียว
พิษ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 
เสียไปสองหมื่น
ไม่ได้อ่ะ
อ๋อไม่มันเสียมาเยอะใช่ไหมมันต้องดูเงินไหนนี่เลยไหม
ผมคู่แพ้แต่เขาฝัดปะ
ไอ้แบงค์ฟลัดไอ้แบงค์ฟลัด
เชเดอร์
ได้เงินคืนนะผมได้เงินคืน
บอกเพราะว่าไอ้แบงค์ไอ้แบงค์อออินไอ้แบงค์เงินบ่พ่อไงบ่พ่อพอร์ตไง
ใช่
อ้าวไอ้พวกเด็กเวรล่ะ
ไม่มีแล้วในรถก็ไม่มีที่มี
ไอ้พวกเด็กเวร
เบาๆนะครับเสียงแก่มากเบาๆหน่อย
โทษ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 
ขอบคุณเลยจากลุงนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสียไปแล้ววันเมื่อกี้อย่างนั้นคือได้มาเมื่อกี้เจ็ดหมื่นเมื่อกี้เนี้ยก็น่าไปเลย
ซะหน่อยโอ้ยเบิงเซียนอีหยังครับไพ่บ่ดีเลยบ่ได้เล่นจักตา
เอ้ยมันเดินตาเหรอท่านเหรอครับพี่
ไอ้หนิม
ครับพี่
โตไอ้นันล้านเก้าแล้ว
เบิ่งทีละ
หลอก
ไหนวะที่ไหนไม่ไม่มันมันเบ็ดเท่าไหร่ก็ได้พี่แค่มีเงินในกระเป๋าอะ
ไพ่อย่างเงี้ยเดี๋ยวจะไปเล่นกับเขายังไงสภาพ
ชอบด้วยโต๊ะแรงๆอะ
เบิ่งไพ่ที่ให้เดี๋ยวไปเล่นกับไพ่นี่เอาห้ากับสามจะให้อะไรเอาให้เดี๋ยวเอาอะไรไปบัฟเขาอะ
โต๊ะไหนล้านเก้าวะเราไปโต๊ะล้านเก้ากันไหม
ไม่รู้เลยอ่ะ
น่าจะมีคนโหดอยู่
มันดูยังไงอ่ะมันมันดูได้ด้วยเหรอ เอ็ก
ไพ่อย่างนี้
ถูกไหมได้ไหม
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวหมอบนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาซอยเขาหาบ้านแป๊บนึง
มันต้องเห็นต้องเห็น
โอ้แต่เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวก็เสียม้าดิวะมันก็มีคนนั่งแทนเหลือคุณไอรินนั่งแทนเดี๋ยวบอสเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาบ้านแป๊บนึง
ไอริน
เนี่ย
ไอรินมานี่เลย
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
นั่งนั่งไว้ให้เด้อก็ได้
ไม่ก็ก็
เดี๋ยวกระดาษแล้วก็มาเขียนแปะหลังเก้าอี้ไว้ว่าของเด๋อ
ไม่ก็ก็โทรศัพท์แล้วก็แล้วก็โทรแล้วก็ให้เล่น
เนี่ยถ้า
โทรศัพท์
บอสถ้ามีคน bet แค่สองหมื่นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเช็คครับเดี๋ยวจะเช็ค
ลำบาก
จำสุดเลย
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูอยู่แล้วเดี๋ยวเช็คอยู่แล้ว ถ้ามันไม่มีคน bet
สุดเลยครับจำสุดเลย
อ่าก็นี่แค่แค่สู้ทุกคนนี่แค่สู้ทุกคนนี่ก็แสนหกนะ
อีกอย่างนะ
เปล่าๆอ่ะ
ล้านละ
กี่ล้านอะไรหมดตังค์แล้วเออ
โอ้โห
อันนี้ถ้าใครมี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปซอยแข่งเขาหาบ้านแป๊บนึงก่อน
โอเคโอเค
ครับครับ
โอ้ให้คนละทิศกับคนละทางกันที่กูมี
แปดเก้าสิบ
เอ้ากดผิดจะเช็คเฮ้ย
มันแน่
แน่
ถ้ากดผิดก็กดผิดจะเช็คน่ะ
แหมพูดก่อนที่จะ
เดี๋ยวหมอบแล้วเดี๋ยว
กดผิด อีกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปหาบ้านแป๊บนึงก่อนมันถึงเวลาแล้วอ่ะเดี๋ยวไปหาบ้านแป๊บนึงก่อนครับ
จำโซนไว้อ่ะเดี๋ยวก็เริ่มหาแล้ว
นี่กูว่ากูได้ไปฟาร์มแล้วหัวหน้ารอบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาบ้านแป๊บนึง
นี่ไงคุณเด๋อก็ฝากเงินไว้ที่หวานน้อยก็
เออหัวหน้ากูเก่งนะกูใช้เงินเก่งนะหัวหน้ากูบอกเลย
โอ้ไม่ต่างกับกูกูก็ใช้เก่งกูยังไม่ได้สักรอบเลย
สามแปด
นี่กูยอมแล้วเดี๋ยวกูไปหาบ้านแป๊บ
แล้วหมอบเนี่ยถูกๆเลยคุณเด๋อหมอบ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
หาอีกเหรอ
อ๋อโอเค
ล็อกโต๊ะไว้ไหม